จริงๆอ่ะไม่รู้จะเป็นคำตอบที่ดีกับน้องๆคนอื่นหรือเปล่าสำหรับพี่พี่เอาแต่ใจอ่ะพี่อยากก่อนพี่มี passion พี่มีความอยากก่อนพี่มีความรักที่จะทำมันก่อน เดี๋ยวลองดูทำ work ไม่ work เดี๋ยวว่ากันแต่ฉันทุ่มแบบสุดตัวมีร้อยให้ร้อย สิ่งที่อยากให้เนี่ยมันก็มาจาก ความรักนั่นแหละที่
อืม
อยากที่จะให้จริงๆ
อืม
แล้วไม่อยาก fake แล้วอยากที่จะรู้ conclusion ของโปรเจกต์จริงๆว่ามันไปในทางไหน
อืม
เพราะว่าคนเรามันคิดได้ไงว่าฉันอยู่ในหัวฉันจะต้อง success อย่างนี้ฉันจะต้องไปอย่างนี้แต่ต้องลองมาทำจริงๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วจริงๆแล้ว fact มันคืออะไร true มันคืออะไร แล้วเราจะไปในทางไหนแล้วมันเข้ากับเราหรือเปล่า
อืม
มันต้องลองความอยากก่อน